ขึ้นไปเมื่อกี้นี่
ก็ทำร้ายร่างกายครับมันต้องลุยจับมันเลย
แม่หนูถึงบอกหนูบ่ไหวแล้วว่าหันนี่หนูไปเห็นหนูบอกน้องหนูแหละบอกว่าเป็นอย่างคือว่าเอาเยายบอกแล้วเยายบอกให้เอาเอาไอ้ติงออกมาจับ
หรือ เออนี่มันตีมันตีหนักเลยดิงั้นอ่ะ
มันสองเทื่อแล้วนี่เทื่อสาม
ครั้งนี้ครั้งที่สามนี่อันนี้เป็นแม่ใช่ไหม
นี่ครั้งที่สาม แมนค่ะหนูเป็นแมน
เป็นแม่ของน้องที่ถูกที่ถูกตี
แมนค่ะ
แม่นตอนเนี้ยคือแม่บอกผู้ชายนั่นออกจากเฮียนบ่ได้บ่สั่นมันต้องอันนั้นแน่นอนเมื่อคืนนี่มันโพสต์สารพัดโพสต์เลย
ตอนนี้ แล้วตอนนี้ไอ้ไอ้ไอ้คนก่อเหตุไปอยู่ที่ไหนครับ
อยู่เฮียนนางเฝ้าเมียอยู่หัน
มัน เนี่ยเนี่ยปุ้ยปุ้ยเอาบัตรเอาสำเนามันมาสำเนาบัตร
อ๋ออยู่อยู่อยู่บ้านเลยมันตีเมียทำร้ายเมียเหรอ
นี่ค่ะนี่บ้านเลขที่อยู่นี่นี่นะโตมันเองเลยล่ะค่ะนี่
หนูไปมาว่าหันนี่พอ
แล้วปีพัฒน์แก้วจันทานะ
จ้า
ให้ทำไมมันชั่วขนาดเนี้ยตีผู้หญิงแล้วตีบ่อยแล้วด้วยเหรอ
สามเทียนี่ค่ะ
อายุก็สี่สามปีแล้วอ่ะ
มือเที่ยวแรกเนี่ยเขียวเนี่ย ยังมาให้ในหายเที่ยวนี่มาหนูไปเห็นกับตาเลยนอนเอาผ้าคลุมเอาผ้าประคบเจะฟ้าของอยู่อยู่สิ
โอ้บาดเจ็บ
นอนอยู่หันเลย
ลูกว่าได้เลยมันบ่
ลุกลุกไม่
บ่ลุกเลย
ให้ไปใส่เลย
ได้เลย
ลุกบ่ได้เลย
เอาไงดีพี่ ครับแจ้งความโรงพักเดี๋ยวตอนนี้เราต้องเข้าไปเพราะผู้หญิงออกมาไม่ได้ดิ
ออกมาบ่ได้เลย
พอ
มันมันเฝ้ามันเฝ้ากัน
ค่ะ
ขนาดหนูไปเนี่ยหนูไปนางเว่าไปนางเว่าอยู่หัวบอลมันน่ะมันยังยางน้ำกลเลยอ่ะยางเขามาเลย
อยู่แล้ว เราต้องกำลังไปพี่เพราะว่า ผู้บาดเจ็บออกมาไม่ได้ครับ เพราะมันเฝ้าผู้บาดเจ็บอยู่ตอนเนี้ย ครับเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวไปด้วยกัน
ถ้าเป็นหนูว่าหันหนูเอามีดสวบใส่มันตาย
เออมันมีไอ้ไอ้ที่เขามาทำลายของ
ไหนไหนไหน
แล้ว
ปุยปุยพาเพิ่นไปเบิ่งไป
ตรงไหนมามาดูที่ที่ทำลายของก่อนหน้านี้มันทำลายข้าวของนะ
ตอนนั้นอยู่อยู่ในน้ำน้ำหางกับพี่นั่นพยาบาลพยาบาลยังเฝ้าไปพอดีพยาบาล
เออผมพูดว่าไปด้วยทำลายข้าวของ
ก็อยู่ไปจะ
เลี้ยงก็เผาบ้านกิน โอ้ มันทุบ โอ้ยมันเผา มันเผาด้วย
ว่ามันเขาเป็นหยังอยู่ค่ะ
ร่องรอยมันเผาด้วยนะเนี่ย เนี่ยมันเผาดูดิ
เขาแล้วว่ามันจักหน่อย
มันเผาแล้วเนี่ย มันเผาแล้วเนี่ย ดูฮะดูมันเมายาบ้านะข้างยาบ้าแล้วมันทุบทำลายข้าวของแล้วเผาแล้วเนี่ยดี
แม่นหลังบ้านน้ำปุ๋ยกระจกนั่น
ไฟไม่ไหม้โอ้โห ตอนนี้
อุอุอุปกรณ์เสพหรือเปล่าครับ
อุปกรณ์เสพก็มี นี่นี่นี่มีฟอยล์
ในนี้ครับมีฟอยล์มีฟอยล์อยู่
มีฟอยล์อุปกรณ์เสพยาบ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึงอึบ
อุปกรณ์เสพยาบ้า เดี๋ยวเอาผู้ใหญ่บ้านเอาผู้ช่วยไปด้วยไปปกครอง
มี
โอ้โห
ใช่หมดนะ
โอ้ยอุปกรณ์ยังครบอยู่
อุปกรณ์ อุปกรณ์ยังครบอยู่ครับ
เฮ้ยมันเผา ดีมันไม่ไหม้นี่
ครับดีไม่ไหม้บ้านครับบ้าน
ใช่
เฮ้ย
ไม้ด้วย
นี่ เอาไว้เสพยาบ้าเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมครับ
นี่นี่อุปกรณ์เสพยาบ้าเนี่ย นี่ฮะ เอาไว้อย่างงี้โอ้โหไม่ธรรมดานี่ ดู
โอ้ยรอยมันเผานี่ติด ถ้าติดที่นอนนี่เรียบร้อยเลยนี่
เนี่ยเนี่ยดู
ครับ
ระยำ
เฮ้ย
ตอนนี้คือตอนนี้เนี่ยผู้หญิงที่ถูกทำร้ายคือเมียมันเนี่ยออกมาออกจากบ้านไม่ได้เลยเพราะมันนั่งเฝ้าครับ มันนั่งเฝ้าเดี๋ยวผมกำลังประสานผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนหมู่หมู่ไหน
นี่ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดครับ
เออมาผู้ใหญ่บ้านมาแล้วนี่นี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดเดี๋ยวประสานผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ประสานทางตำรวจไปด้วยนะเดี๋ยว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 เราไปด้วยกันเนาะมันมันเผาแล้วด้วยนี่กระดาษฟอยล์เสพยาบ้าแม่
ไปบ้าน
นี่นี่อันนี่นี่
มันมันอยู่บ้านเลย
นี่นี่มันเผาอีกหมองนึงล่ะ
ไหนไหนตรงไหนนั้นเผาอีก
อ๋อ
อ๋อเผา อ๋อ นี่นี่นี่ ดูฮะ ดูความข้างของมัน มันเผาอ่ะ แล้วถ้าเกิดไฟลามไปไหม้ลุกไหม้มัน
เดี๋ยวนี้มันอยู่เฮียนใดเฮียนแม่มัน
นี่นี่แม่มันลงมาพอดีเลยแม่จอนลงมาพอดี
เออไหนแม่ครับ
เพราะว่าหนูบอกให้แม่มันลงมาหาหนูหนูสิพาเขาไปอำเภอ
ไหนไหนไหนแม่แม่คนไหนเสื้อฟ้าเหรอ
พี่มอไซค์มากครับ
เนี่ยค่ะเสื้อสีฟ้านี่ค่ะ
เออเดี๋ยวไป
เพราะว่าหนูบอกว่าสิพาเราไปแจ้งความที่อำเภอเอาลูกของเขาข้างนอกค่ะเอาลูกของเขาไหวแล้ว
แล้ว แล้ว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 แม่เขามีพฤมีมีปฏิกิริยายังไงกับลูกเขาบ้างอ่ะ
เราก็เออเราบอกว่าฟังอยู่แล้วน้องก็บอกแม่ก็บอกบ่รู้ว่าสิว่าจังไดเราก็บอกว่าเออถ้าจะเอาไปก็เอาไปเลย
ก็บอกว่าฟังแม่ แม่กับเหมือนปัญญา
แต่ว่ามันคือมัน
อ๋อ
คือเดี๋ยวนี้อยากเอาตัวนี้
เอาเอาตัวหนีจากบ้านแล้วให้เขาจับเลยฮะ
เออ หนูโทรหาพี่อยู่อั่นสภ.ธวัชที่เป็นกองปราบเพิ่นก็บอกว่าให้เฮาอะเขาไปแจ้งความอยู่ในอำเภอแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะมีหนังสือแล้วก็ออกมาเอาให้แล้วบัดทีนี้เพิ่นติดกันภารกิจนั่นรับไอ้เสด็จอยู่เพิ่น
ถ้าเอาไว้เดี๋ยวก็เกิดอีก ผู้อยู่ยากก็คือมันเด็ก
รถเสด็จ
ก็เลยบ่ได้มาหนูคุยกับเพิ่นตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
ไม่มันสุกที่มันทำร้ายนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ว่าดีจ้ะ เอาก็ได้ออกมา
ครับ นี่แหละ เดี๋ยวกำลังกำลังจะไปเดี๋ยวตอนนี้แกนั่งเฝ้าเมียแกอยู่ใช่ไหมฮะ
นางเฝ้ากำลังอ่านเอาก๋วยเตี๋ยวให้กินอยู่หน้าอยู่
เหรอ
จ้าก็มาแม่ก็ไปรับอันนั้นมาดิเดี๋ยวนี้ป้าเขาโทรโทรไปจะไปจะสายกลับมาหาเนี่ย
ตีเมีย
เมื่อคืนนี่นอนอยู่ดีๆนอนหนูก็อบรมมาที่นี่หนูก็อบรมเนาะกับลูกชายหนูนี่ล่ะพี่นายกซอยแม่หลาซอยแม่แน่
อ๋อ
จ้าบัดที่นี่ลูกชายหลานหนูเพิ่นเข้าโรงพยาบาลบัดนี้ไปหับอันนั้นมาลูกอันหลานหนูโทรหาอีแม่มาเร็วๆเนี่ยแม่หนูก็ติดเตียงเก้าสิบห้าปีแล้วนี่มันทำบ่เฮ็ดดอก้
โอ
บ่เฮ็ดแต่ว่าแต่ว่ามันอาละวาดแต่เฮียนนี่เฮียนเมียมันนี่
ใช่มันเผาเห็นไหมมันเผา
ค่ะ แต่ว่าเฮียนหนูนี่บ่มีหยังกับแม่นี่มันฟังความอยู่
อ๋อ แต่ว่ากับคนอื่นกับเมียนี่เก่ง
กับกับเมียนี่เก่งครับ
กับครอบครัวของเมีย
กับกับกับแม่นี่สบายมากเลยบ่เว้าหยังมาหันหนูว่า อันกูสิเอาเมียงไปหาหมอแม่ก็ความดันขึ้นมึงแม่กินยาอยู่เดี๋ยวนี้แม่วาจั่งสิ
ครับครับโอ้ใจใจเย็นใจเย็น
อันเบิ่งอันสภาพแม่ได้ว่าซั่น
อืม
บ่ปาก
ครับ
อันมือที่แรกไปด่าหนูอีสัตว์อีควายหนูว่าบักหลาอย่าสะเว้ามันแนวบ่ดีหนูก็วาจั่งสิละนายกหนูก็ว่าอยู่ก็เรียกว่าเออซอยแหน่หนูนึกว่ามันผู้ใดขึ้นหูพี่หนูฮู้อยู่
เออบาปบาปครับ ครับครับ
จ้าอันว่าหันพวกทหารเพิ่นก็ฮู้จักกับหนูอยู่เจ้าไปแจ้งได้แย่พะนะว่าเพิ่นหนูไปรับอันนั้นลง
งั้นเดี๋ยว เหรอ เออเออเออ ได้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเอางี้ เรามาครั้งนี้เรามาเพื่อต้องการแก้ไขปัญหาช่วยกัน
แต่จังไดหัวหน้าก็
ไข่ปกไฟไฟปกครองก็มา
ปัญหาช่วยกันก็อันดับ เดี๋ยวท่านท่านผู้ท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยเดี๋ยวปัญหาช่วยกันคือเดี๋ยวนี่ผมประสานไปยังอ่าสารวัตรสืบสวนสภธนบุรีแล้วเดี๋ยวท่านก็เลยไปให้ประสานมาที่ตู้ยามพระดินแดง
อ่าเอาพี่เมย์นั่นไปด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาตัวอ่าลูกชายชื่ออะไรนะ
อันละพี่พัด
นามสกุลอะไรนะฮะ
แยกจันท่าจ้ะ
รับพีพัฒน์แก้วจันทานะ
ค่ะ
อ่าเราก็จะเอาไปให้แกออกจากตรงนั้นก่อนเพื่อเอาเมียเขาไปรักษาก่อนเพราะตอนนี้เมียบาดเจ็บจากการ
ค่ะ บาดเจ็บจ้ะ
บาดเจ็บ
อันมันตกเลียดน้ำไหมพี่
ตกเลือดด้วย
จ้าไปว่าว่ามันเป็นเม็ดปูนแล้วบัดนี้มันสิพามาหาหั่นล่ะก็เลยเอามันอุ้มลูกอยู่หั่นละเดียวนี่ลูกก็มาซอยโอ้ยขอบพระคุณหลายๆเด้อนายกซอยหนูแน่จ้ะ
ได้เลยได้เลยครับยินดียินดีครับ
มันก็บ่ได้ขั้นขาผู้ใดมาหังไห้
ครับครับ
ซอยแม่แน่จังซี่ล่ะซอยหนูแน่
ได้ได้ได้ ครับ
จ้ะ
ก็เอาโตไปบำบัดคือกัน
เออไปบำบัดไหมล่ะนี่ก็หลานได้นี่ก็ได้น้อง
ครับก็ปล่อยไว้ตอนนี้ตอนนี้ก็ว่า
อันตราย
นี่นี่
ดีแต่ว่ามือรุ่นมากครับเป็นคือเก่า
มาก
เป็นคือเก่าแต่นี่ก็เว้าดีๆว่าหันก็เว้าดีๆแล้ว
เพราะว่ามันกับร้อนแล้ว เราดีเราดีบอกเขาผมก็ดีคือ
เพราะมันเพราะมันมีร่องรอยที่แกเผา
แมนเขาหมดอยู่อยู่นี่ละอยู่นี่ละมันกวน
ต้องเอาไปบำบัด
เขากลัวไฟไหม้
อยู่นี่ละ จ้ะ
แล้วสงสารน้องเขาน้องไอ้
เป็นโต
น้องที่บาดเจ็บด้วยไง
นอนก็นอนบ่ได้อยู่แบบผวาอยู่แบบปานนั้นเลย
นี่แหละอันนี้แหละหนูเป็นแม่เล่าจ้ะเป็นแม่เล่า
อ๋อ เป็นแม่นะโอเคครับพี่ครับพี่โอเคโอเคพี่ไปนะ
จ้ะเป็นแม่ค่ะ จ้ะเอาไปบำบัดให้เนี่ย
งั้นเดี๋ยวเรา
ยังไงก็ได้หัวหน้าค่ะ
คนอยู่เบิดคืนเบิดวัน
เดี๋ยวผมตักเอาน้ำไปให้เมียแต่ละกัน
งั้น งั้นผม
อยู่บ่ได้
ขายของ
ผมรถพี่ไปอ่า
พวก
เคยตี
นะจะให้ตีหนู
หนูแจ้งความไว้แล้ว
เคยตี
ตีหนูเหรอ
ตีอยู่ในห้องความในห้องเขาความ
เพราะเพราะเพราะอะไรที่ตี
ก็รู้จักสาเหตุค่ะ เพราะว่าพี่น้องเขาคิดกันเองแล้วเราเขาไปตีเขาอยู่ในห้อง
อันนี้ครูค่ะ ของใครเนี่ย อันนี้ควบคู่ของอีแม่
อัน
มา
ครูว่าจะขาไม่เผา
อันนี้คือไปแกล้งความไว้บ่จิค่ะ มือก้อนยังมือเช้าก็ถือขวานซอสิมาทุบหัวอยู่นี่อยู่เฮียนอยู่หน้าบ้านนี่
มือหนึ่งมืองานเขาแบบเปียก ทีหนึ่ง มันไปบอกผม
บอกว่าที่ค่ะพี่
จังได้ขนของหนี
ผู้ใหญ่บ้านไปจับโจรซอยผมแน่มันถือ
จังได้เอาของหนี
อันนี้บันทึกทำลายร่างกายค่ะ
มีดไปเอา ถือกัน โจรอยู่ไหนอยู่เงี้ยนล่ะมันบุกเอาห้อง
เพื่อนดำเนินคดีไหมอันนี้เพื่อถามเฉยๆ
ห้องเมียผมผมอัดประตูไว้
อันนี้เพื่อดำเนินคดีแล้วตำรวจได้ได้เรียกมา
ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มี
อัน
หรือยังครับ
เห็นว่ะ
อัน
เอิ้นตำรวจอยู่ตู้มาซีเทียแล้วค่ะ
เขาอันไอ้ท่านซุ่มไหนเขา
ขอไป
ว่าทำลาย
เขาก็ไปบอกเขาเกรง
ขอความช่วยเหลือ
ร่างกาย
ใจเกนั่นแหละว่าเขาก็ว่าเย็นน้อยบักบักบักปีมันไว้หาข่อยตีหนึ่งตีสองเด้อว่าซั่น
อันนี้เออทำลายร่างกายคือได้ไปแจ้งความไว้อำเภอเดือรอบหนึงแล้วค่ะ
อ้าวอันนี้มันปีหกสี่แล้ว
แม่เราเราตรวจปีใหม่นะเห็นบอก
แล้วเขาเขาเขาเรียกตัวใครเรียก
ยังค่ะเพราะว่ายังว่าตีเพราะว่ารู้ตนกันก็ว่าอาจจะกักโตวได้ คืออันนี้คือไปแจ้งความไว้ซื่อๆ
เดี๋ยวผมย่างไป
บาดนี้มันแบบบ่แม่นซะบาด
ครับครับเดี๋ยวผมเอาน้ำไป
เขาไปเอา
ไอ้นี่เผา
กินก่อน
หมาเขาตัวมันบ่อยู่ดิ
แล้วแม่ เผา
เขาพร้อมนี่พี่มันมีเขา
เอาไปโจ้ไปก็เอาไปโจ้หรอก
ถ้าตำรวจมันเอาบ่อยู่ตำรวจมันนั่นไปผู้เดียวข่อยว่า
ห้องน้ำของเด้
บอกตำรวจ
บ่อายเมียก่อน
นั่นห้อยมันยังยังอยู่น่ะ
ไปตำรวจกับว่ามันบ่เห็นหยังตอนมันแจ้ง
มันเป็นว่ามันดีมันป่วยเลย
แกแกก็เผาหลายเผาหลายอย่างนี่เผาทั้งในห้องนอน
นี่มันจะไม่ของอะไร
เผาทั้งตรงม่านที่จะเข้าไปในห้องแล้วมาเผาทั้งเครื่องซักผ้าอีก
ลองงัด งัดห้องแล้วค่ะ
งัดประตูงัดห้องอีกอันตรายนะก็ถือว่าอันตราย
มีงัดห้อง
อันนี้แม่นเขาเสือผ้าเอาอันอันอันนี้อยู่ในห้อง
อืม ในห้องอะผมก็ไปดูแล้วเมื่อกี้
อืมอยู่ในห้อง
อันนี้
อืมรูปเดี๋ยวเอาสิเอารูปเขาเสือผ้าให้เบิ่งนี่เขาเสือผ้า
โอ้เผาเสื้อผ้าเออ
อืมเขาเสือผ้าอยู่หลังบ้าน
แกมีลูกกี่คนเนี่ย หมายถึงตัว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 ผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีสี่คน สี่คนค่ะ
สี่คนกับ
สี่อยู่นี่กับอยู่เทิงพุ่นอีกสองเป็นหก
อันอยู่นั่นแม่สอง
โอ้
เป็นหกมีสองเมียกับหัวหน้า
ห้าสองเมีย
แต่เมียอยู่บ้านจานเนี่ยลูกสองเขาก็หนีนี่จากกับมาเอาอีน่าดีเด็กซี่แม่ก็รับผิดชอบสองสหาย
อ้าว แต่ก็ดีนะฮะเนี่ยก็ยัง
ค่ะ
นั่นอยู่
อันนี้มีเดี๋ยวว่าเขาแล้วมัน ก็ว่าสองคนอย่างเงี้ยออกมาอยู่มันไม่เหมือนกล้องนี่หันที่ว่าที่ว่าที่ถอนต่อล่าสุดก็คือกล้องนี่หัน
กล้องยาบ้ามันถูกในช่วงเนี้ย
หลาย
ยาบ้ามันถูก
นี่นี่นี่ก่อนยามมื้อเช้ามันสิเอาก่อนสอดตีหนูอยู่นี่
อ๋อ นี่เหรอเหตุการณ์
แม่นค่ะยามมื้อเช้า
คลิปจากกล้องจรปิดนะ
แม่นค่ะ
อืมแล้วตอนนี้เป็นแม่ยายเขาเนี่ย ถามจริงกลัวไหม
เรียงย่านบ่ย่านย่านแต่แต่อันเดียวแต่ว่าลูกสาวสิมีอันตรายเท่านั้นตัวนี้ แต่ว่าอยู่เฮียนนี่คือมันเกิดจากมายามไหนมันก็มาแม่นไปแล้วมันก็กลับขึ้นมาคือเก่า
เรา
เดี๋ยวนี้ต้องให้อีปุ๋ยไปโรงพยาบาลซะหัวหน้าเอาไปเอาไปโรงพยาบาลเลยตนซามันกลับมามันก็สิมาละว่าเจ้าคือเก่าเขาก็เอามันบ่ฟัง
ใช่ใช่ใช่ ไปโรงพยาบาลลูกสาว
นี่ล่ะ
ให้อีปุ๋ยออกไปซะไปหาหมอ
ผู้ใดเอา ผู้ใดบอกมันก็บ่อยู่คือเดี๋ยวนี้มันเป็นไปหลายแล้ว มันว่าเมียนี่ไปเล่นเล่นบาวสีกับผู้นั้นสีกับผู้นี้ผู้ใดมานี่สีเบิด คือผัวมันเบิด แล้วมันก็ว่าแม่นี่ เป็นคนบอกให้ลูกไปหารับจ้างสีมาเลี้ยงมัน อันนี้คือว่าตามตรงหนูบอกแบบบ่ผิดบ่บังเลยล่ะ
เลยให้ข่าวไปเลย
แม่มึง บอกมึงไปหารับจ้างสีมึงได้จักบาท มึงไปสีแลกยาบ้าไม่ให้กูกิน ดูดค่อยห้าร้อยสี่พันหนึ่งตำรวจอยู่ตู้ได้ยินน้ำเบิดค่ะ เอิ้นเพิ่นมาเพิ่นมาฟังซ้ำเอิ้นเพิ่นมานั่งฟังซ้ำเอิ้นมาให้มันด่า
หนาเอาไปบำบัดให้
ใช่
บ่ไหว
แม่
ครับต้องไปบำบัด
แล้วพี่
เอาไปให้สักวัน
ผมว่าต้องไปบำบัด
มันอยู่บ่ได้แล้ว
ต่อจังไดก็ได้ กันจังไดจังว่ากันจะเอาไปให้แม่แน่เที่ยงนี่ได้ตนเมียมันลำพัง
เรามา มานี่แล้วสิบ่เข้าหน้าบ้านเด้
โตกันมันบ่ยาก มันบ่เก็บมันยากดอกลูกไส้ลูกไส้มันเป็นผู้มีหลายทางมันเอาอีหลีน่ะนี่มันเข้าโรงพยาบาล
แล้วสิเข้าหลังบ้าน เข้าหลังบ้านแล้วมาหาเผานั่นเผานี่มาด่าถือมีดแปงปังแปงปัง
มันก็โทรมาอยู่ดอกว่าแม่ให้เอาอัน
ประเภทอาวุธนี่บ่เคยออกจากข้าง
ให้เอาอัน ให้หัวหน้าเพิ่นจัดการแล้วที่หนูก็บ่ฮู้ว่าเป็นนายกเสือนี่กันฮู้ว่านายกบ่ฮู้แล้วมือปราบนี่หนูฮู้จัก
คนผู้นี้
ครับ
กักแล้วลงเฟซลงหยังหนูฮู้จักเบิดล่ะ หนูหูแล้ววานผู้ใดไอ้เกียไปเอิ้นหนูว่าหั่นที่ลูกชายหนูโทรมาว่าให้หัวหน้าเพิ่นจัดการโลดเด้อแม่อย่าสะไปเห็นนั่นผมให้นั่นเต็มที่เลยว่าซั่นบอกเพิ่นเลยว่าซั่น
เอาเรามาช่วย ครับ
เพิ่นว่าให้โรงพยาบาลให้นั่นหมอสุก็ว่าหนูสิจัดการให้ดอกเอี้ยพะนะมื้อนี้มันยากนำผู้ว่ามาพะนะนี่เห็นบ่ลูกชายหนูนี่มันว่าให้โรงพยาบาลจัดการเด้อเด้อแม่พะนะว่าเออมันเข้าโรงพยาบาลอยู่ลูกหนูมันความดันขึ้นซั่นดิ
ครับ ครับครับ ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปที่ป้อมยามตำรวจ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราออกไปพร้อมกัน เดี๋ยวตามไป
จ้ะ
เห็นใจอยู่ เดี๋ยวผมออกออกไปที่บ้านหลังนั้นยังไง
แต่ว่าแต่ว่าพวกหนูไปบ่ได้เด้
อ่าอ่าเพราะว่าเขามันตีใช่ไหม
บ่ได้ดอก
แม่กับน้องไปบ่ได้
ไปบ่ได้อีอีอีคุยก็ไป
แม่กับน้องไปบ่ได้
ไปบ่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเองนะ
แต่หัวหน้าเราไปจัดการ.